นะ แกว่าฉันสวยหรือยังอะ
สวยที่สุดเลยจ้ะ หน้าเป๊ะผมเป๊ะ สวยที่สุดเลยค่ะเพื่อน
จริงเหรอแกว่าถ้าพี่โอ๊ตเขาเห็นฉันอะเขาจะชอบฉันไหม
ชอบสิ แหมเพื่อนฉันสวยขนาดนี้จะไม่ชอบได้ไงล่ะ
นะแกเราอยู่ตรงนี้แป๊บนึงนะฉันขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงฉันตื่นเต้นจนฉี่จะลาดแล้วอะ
จ้ะรีบไปรีบมานะ หน้าอย่างกับศพเดินได้ผู้ชายที่ไหนเขาจะมาชอบแกยะอีควายเผือก แต่ไม่เป็นไรนะผู้ชายคนนี้ฉันขอ
สวัสดีครับคุณประจักษ์ อ๋อเรื่องโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนี่ยเหรอครับ
ร้อยยี่สิบล้าน
คุณประจักษ์ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับโครงการที่ผ่านฉลุย ส่วนเรื่องรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีนะครับ ได้ครับคุณประจักษ์สวัสดีครับ
เออคุณโอ๊ตคะ สวัสดีค่ะคุณโอ๊ต ฉันชื่อนานะคะเป็นเพื่อนของเยดาวคนที่จะมานัดเดทกับคุณโอ๊ตวันนี้ค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับคุณนา แล้วดาวล่ะครับดาวไปไหนดาวไม่มาด้วยเหรอครับ
อ๋อเยดาวไปเข้าห้องน้ำค่ะ ตัวจริงของคุณโอ๊ตหล่อดูดีมากเลยนะคะ เป็นผู้ชายในฝันฉันเลยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ คุณนาก็ชมผมเกินไป
ทำไมหน้าฉันเป็นแบบนี้เนี่ย ทำไงดีวะเนี่ย โอ๊ยคลีนซิ่งก็ไม่มีแล้วไปเจอพี่โอ๊ตยังไงวะ นี่นะ โอ้ บอกให้รอตรงนี้นี่หายไปไหนแล้วอะ
เอ่อคุณโอ๊ตคะ อย่าหาว่าฉันอย่างโน้นอย่างนี้เลยนะคะ ที่จริง ยายดาวมันก็เป็นเพื่อนฉันแหละค่ะ แต่ว่าฉันไม่อยากให้คุณโอ๊ตโดนหลอกนะคะ
ยายนามาคุยอะไรกับพี่โอ๊ตอะ
ยายดาวมันไม่ได้สวยเหมือนในโปรไฟล์หรอกนะคะ รูปที่คุณโอ๊ตเห็นในโปรไฟล์มันใช้แอปสารพัดแอปเลยค่ะ แถมนิสัยก็ไม่ดียายดาวอ่ะมันชอบปลอมโปรไฟล์ชอบหลอกผู้ชายไปเรื่อยโดยเฉพาะผู้ชายรวยๆค่ะ
คุณก็เป็นเพื่อนของดาวเนี่ย แล้วทำไมถึงพูดถึงดาวแบบนี้ล่ะ
เอ่อ ที่ฉันต้องพูดแบบเนี้ย เพราะฉันหวังดีกับคุณนะคะ ยายดาวอ่ะ ไม่เหมาะสมกับคนอย่างคุณหรอกค่ะ
ถ้าฉันไม่เหมาะสมแล้วแกใช่ไหมที่เหมาะสมกับพี่โอ๊ตอะ
ว้าย ยายดาว ทำไมหน้าแกถึงเละเทะแบบนี้ไปโดนอะไรมา
แกยังมีหน้าถามฉันอีกเหรอ แกเป็นคนอาสาแต่งหน้าให้ฉัน ที่หน้าฉันเละแบบเนี้ยถ้าไม่ใช่ฝีมือแกแล้วจะเป็นฝีมือใคร แล้วฉันก็ได้ยินหมดแล้วนะที่แกคุยกับพี่โอ๊ตเมื่อกี้อะ ฉันคิดผิดมาโดยตลอดว่าแกเป็นเพื่อนที่ดีและหวังดีกับฉัน แต่ที่ไหนได้แกมันก็เป็นแค่ผู้ไม่หวังดี ฉันเสียดายความรู้สึกเสียดายเวลาที่คบกันมาจริงๆ
พี่ดาว แกพูดเรื่องอะไรอ่ะฉันไม่รู้เรื่องเลย คุณโอ๊ตคะ แบบนี้ คุณโอ๊ตก็ไปเดทกับยายดาวไม่ได้แล้วสิคะ ดูสภาพยายดาวสิดูไม่ได้เลยอะค่ะ ขืนไปเดทด้วย มีหวังอายคนแย่เลย
ดาว พี่จองร้านอาหารไว้แล้วนะ
ว้าย น่าเสียดายจังเลยนะคะ คุณโอ๊ตคะ ถ้าไม่รังเกียจเนี่ยให้ฉันไปนั่งทานอาหารเป็นเพื่อนก็ได้นะคะ
พี่โอ๊ตคะ หนูต้องขอโทษด้วยนะคะ หนูคงไปเดทกับพี่ไม่ได้แล้วอะ
ไปได้สิ เดี๋ยวพี่พาดาวไปแต่งหน้าทำผมใหม่ หรือว่า ดาวจะไปแบบนี้ก็ได้นะ พี่ไม่ติด น่ารักดีออก
แล้ว พี่ไม่อายคนอื่นเขาเหรอคะ
ไม่อ่ะ อายทำไมล่ะ ดาว หกเดือนที่เราคุยกันมาเนี่ย พี่รู้ว่าดาวเป็นคนยังไง แล้วพี่ก็รู้ ว่าพี่รู้สึกดีกับดาวมากแค่ไหน หน้าตาไม่สำคัญหรอก
ไม่ได้นะคะคุณโอ๊ต คุณโอ๊ตเป็นถึงเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ จะไปเดทกับผู้หญิงทั้งทีเนี่ย ต้องเป็นผู้หญิงที่สวย ดูดี เพียบพร้อมสิคะ จะได้เป็นหน้าเป็นตาให้กับคุณโอ๊ตไงคะ ภาพลักษณ์ของคุณจะเสียเอานะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณนา ที่เป็นห่วงภาพลักษณ์ของผม ใช่ครับ ผมต้องหาผู้หญิงที่สวย ดูดี และเพียบพร้อม แล้วผมก็ดูออกครับ ว่าผู้หญิงคนไหนที่คู่ควรกับผม แต่ผู้หญิงคนนั้น ไม่ใช่คุณแน่นอน ผมยังยืนยันคำเดิม ว่าผมจะไปเดทกับดาวเท่านั้น คุณนา เพื่อนเขามีแต่รักและหวังดีต่อกัน ไม่ใช่จ้องจะแทงข้างหลังกันแบบนี้ ดาว เพื่อนแบบนี้ ถ้าเลิกคบได้ มันจะทำให้ชีวิตดาวสูงขึ้นมากเลยนะ
นะ หลายปีที่เราเป็นเพื่อนกันมาเนี่ย ฉันเพิ่งรู้จักแกจริงๆก็วันนี้แหละ เพื่อนที่จ้องจะแทงข้างหลังฉันตลอดเวลาอย่างแก คบไว้ก็เป็นภัยต่อฉัน ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ฉันกับแก เราไม่ใช่เพื่อนกันอีก
ดาวครับ ดอกไม้สำหรับดาวครับ
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต
เราไปกันเถอะ ไป เพื่อนที่พยายามจะเอาชนะเพื่อน เพื่อนที่จ้องจะหักหลังเพื่อน เพื่อนที่คอยแต่นินทาเพื่อน เพื่อนแบบนี้อย่านับเป็นเพื่อน เจอเพื่อนไม่ดีให้ถอยห่างออกมา อย่าไปคบ
เมนูค่ะคุณลูกค้า
ขอบใจมากนะ เฮ้ย เธอทำบ้าอะไรเนี่ย ทำขวดเหล้าฉันแตกทำไม
ขอโทษค่ะคุณลูกค้า ฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ
ขอโทษแล้วก็จบเลยเหรอ เธอต้องชดใช้ ไปเรียกเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้
เออ คุณลูกค้าคะคือ
เออ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ก็พนักงานของคุณ
ใส่ขวดเหล้าลูกค้าโดนแตกอะค่ะ
ในเมื่อเธอทำเหล้าของลูกค้าแตกเนี่ย เธอต้องชดใช้ให้ลูกค้านะ
ค่ะ ฉันจะชดใช้คืนให้ค่ะ
ชดใช้ เหล้าขวดนี้ราคาสองหมื่นกว่าบาท จะชดใช้ยังไง
แต่ตอนนี้ ฉันยังไม่มีเงินมากพอขนาดนั้นค่ะ
ไม่มีเงิน ก็ไม่ต้องชดใช้งั้นเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณลูกค้า ไม่ได้เป็นแบบนั้นค่ะ
อ๋อ คุณลูกค้าใจเย็นๆก่อนนะครับ พอดีว่าทางร้านของเราเนี่ยมีเหล้าที่รสชาติดีเหมือนขวดนี้เลยนะครับ อยากให้ลูกค้าลองชิมดูนะครับ ถือว่าเป็นคำขอโทษนะครับ พนักงานคนนี้เพิ่งมาทำงานได้สามวันเองครับเธอไม่มีเงินมากพอที่จะชดใช้ให้ลูกค้านะครับ ให้เธอ ทยอยคืนได้ไหมครับ
ทยอยคืน แล้วถ้ามันหนีไปล่ะใครจะรับผิดชอบ
เดี๋ยวผมรับผิดชอบไปเองครับ
งั้นก็ได้
ลูกค้านั่งรอสักครู่นะครับ ตามฉันมา
ฉันขอโทษด้วยนะคะ เป็นความผิดของฉันเองค่ะ ฉันไม่คิดว่า เหล้าลูกค้าจะราคาแพงขนาดนั้น แต่ฉันไม่มีเงินมากขนาดนั้นหรอกค่ะเจ้านาย
เธอมีเงินเดือนไม่ใช่เหรอ ก็หักจากเงินเดือนของเธอแหละ หักจนกว่าจะพอ
แต่ฉัน
แต่อะไร ตอนนี้เธอมีปะล่ะสองหมื่น ดาว เจนอยู่ไหน
เห็นถูพื้นอยู่ข้างในค่ะ
เจน
คะ
ถูพื้นเสร็จหรือยัง
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ
ถ้าถูพื้นเสร็จแล้วเนี่ย ไปทำงานในครัวต่อได้เลยนะ
ค่ะ
เจน นี่ เมื่อกี้เธอเพิ่งไปถูพื้นมา ตอนนี้ก็มาทำความสะอาดพื้นในห้องครัวอีกแล้วเหรอ เจ้านายคนนี้นี่ไม่ไหวเลยจริงๆนะ ใช้งานเธออย่างกับหมูกับหมาอะ นี่เธอพักเลย แต่ถ้าเธอมีอะไรให้ฉันช่วยบอกได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ
ขอบใจมากนะดาว ฉันยังไหวอยู่
เจน เธอบ้าไปแล้วเหรอ งานหนักขนาดนี้ทำคนเดียว เธอไม่เหนื่อยบ้างหรือไง
เจน ถ้าล้างแก้วเสร็จแล้วเนี่ย ไปดูแลความเรียบร้อยที่โซนด้านนอกด้วย
ได้ค่ะเจ้านาย
เจน เจ้านายเขาใช้เธอหนักขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ว่าจะงานอะไรเนี่ย เขาให้เธอทำหมดเลย ดูมือคู่นี้สิ ฉันเห็นแล้วเนี่ย ปวดใจแทนเลยนะ
ทำอะไรกันอ่ะ งานที่สั่งเนี่ย เสร็จแล้วเหรอ ถึงมายืนคุยกันแบบนี้ นายก็อีกคน เป็นถึงผู้จัดการ ทำไมไม่ทำงานของตัวเอง มาชวนคนอื่นคุยแบบนี้ทำไม
เอ่อ ผมจะรีบไปทำเดี๋ยวนี้แหละครับ
เธอไม่ต้องพูดละ รีบทำให้เสร็จเลย มีงานอื่นรออยู่
นี่เจน นี่มันก็ผ่านมาสองเดือนแล้วนะ ไม่ว่าจะถูพื้นล้างห้องน้ำทำความสะอาดในครัวก็เป็นเธอทำหมดเลย เจ้านายคนนี้ก็ใช้เก่งซะด้วยสิ เจน ถ้าฉันเป็นเธอนะฉันหนีไปตั้งนานแล้ว
ฉันยังใช้หนี้เจ้านายยังไม่หมดเลยดาว
เจ้านายคนนี้ก็ใช่ว่าไม่มีเงิน ฉันว่านะเขาต้องใช้โอกาสนี้ขูดรีดเธอแน่เลย ถ้าเธอหนีไปอ่ะเขาก็ตามหาเธอไม่ได้หรอก เอานี่เธอไม่รู้เหรอเงินเดือนออกแล้วนะ ไปสิเจ้านายเรียกหาเธอแล้ว เจนนี่มันยังไงกัน มันโง่หรือมันเป็นอะไรไป ทำงานหลังแทบหักเงินเดือนก็ไม่ได้ ยังจะทนอีก
อืม
เจ้านายเรียกฉันมา มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
อ่ะ
เจ้านายคะ ฉันยังชดใช้คืนเจ้านายไม่ครบเลยนะคะ เจ้านายจะให้เงินเดือนฉันเหรอคะ
ฉันให้เธอก็รับไว้สิ เธอรู้ไหม เธอเนี่ย ทำให้ฉันทึ่งในตัวเธอมากเลยนะ ฉันให้เธอทำนู่นทำนี่ตั้งหลายอย่าง ทำงานหนักกว่าคนอื่นตั้งสามสี่เท่า แต่เธอก็ไม่ลาออกเลย
เป็นความผิดของฉันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะ ฉันก็ต้องรับผิดชอบอยู่แล้ว ฉันทำงานมาสองเดือน รวมเงินแล้วยังชดใช้คืนเจ้านายไม่ครบเลยค่ะ งั้น ฉันขอทำเพิ่มอีกเดือนนึงนะคะ ทำจนกว่าจะชดใช้ให้เจ้านายครบค่ะ แต่เจ้านายไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันไม่ลาออกแน่นอนค่ะ แต่ว่า เงินนี้ฉันรับไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ
เดี๋ยวฉันจะสรุปให้เธอฟังอีกรอบหนึ่งนะ เธอคนเดียว ทำงานเหมือนคนสี่คน เงินเดือนเดือนหนึ่งก็หมื่นสอง สองเดือนก็สองหมื่นสี่ เหล้าขวดนั้นน่ะ แค่สองหมื่น ส่วนสี่พันที่เหลือเนี่ย มันก็ต้องเป็นของเธอ
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะเจ้านาย
ฉันเฝ้าดูเธอมาสองเดือนเต็ม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ย ฉันจะให้เธอ เป็นผู้จัดการร้านนะ และเพิ่มเงินเดือนให้เธออีกสองหมื่น
จริงเหรอคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ฉันจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดค่ะ
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ